ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับพลอยใสอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PS Channel ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกมเส้นทางมาจองเวย์2เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้เหมือนเดิมอยู่ค่าย PG พกทุนมา 5,000 บาท ขออนุญาตปรับ bet กันเลยละกันนะคะ ขออนุญาตขึ้น bet แบบว่าสูงๆเฟ้อๆไปเลยละกันนะก็คนมันอยากจะแตกหนักอะเนาะ พาทุนมา 5,000 วันนี้มาดูกันนะคะ ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ อะไรเนี่ยหมุนแรกจะเข้าแล้วเหรอ โอ้โห เกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้ว เกือบเข้ายังไงก็ดอกนี้ โอ้โห ไม่เข้า คิดแล้วนะว่าวันนี้ดวงต้องมาแน่นอนนะ หลังจากที่เรารู้สึกหรือว่าสัมผัสได้นะคะ พี่เจไม่ได้สัมผัสนะไว้ใส่สัมผัสเองนะจ๊ะ เหมือนเดิมวันนี้ก็มาอยู่กับ pizza789 นะคะ ใครสนใจอย่าเล่นตามเขาบอกไว้ก่อนนะ ที่เนี่ยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำแล้วก็รองรับ wallet ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่หาเว็บดีๆเล่นนะคะ แต่จะบอกไว้ก่อนละกันสำหรับน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีอันนี้ไม่แนะนำให้เล่นเด็ดขาดนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมแล้วกันนะคะอ่ะ bet 30 บาทหมุนไปแล้ว30 หมุน ยังไม่เกิดอะไรขึ้น มาอยู่291 บาทจุกๆมาให้อ่ะยังไม่จุกเท่าไหร่จุกเท่าไหร่จุกแล้วเปล่าจุกไหมเอ้ยมาดีตัว scatter มา scatter มา2ตัวยังไงก่อนกันเนี่ยโอ้ scatter ไม่เข้านะ แต่จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตเอ้ย mega เลยทุกคน 1,300 ไปดิมา bet 30 บาทเอาเรื่องอยู่นะจ๊ะแต่ว่ายังไม่สุดนะ ปะขออนุญาตรุ้นต่อกันไปเลยละกันนะคะ ทุน 5,000 ตอนนี้กำไรมาแล้วหน่อๆประมาณ400กว่าบาทแต่มันหมุนแบบไวมากเลยนะโอ้โหมาจะดูดคืนหรือเปล่าทุกคนมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะเกรงคนเดียวไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้นะจ๊ะโอ้โห bet 50เข้าฟรีมาแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะโอ้โห ปังสุดปังพลังมาจองนะคะ10การหมุนนะคะลุ้นกันไปเลยกับ bet 50 บาทนะจ๊ะ ยังไงยังไงโอ้ยมาหรือเปล่าโอ้โห170 บาท ยังไม่สุดนะขอสุดๆเลยก็คือคูณ10แล้วก็ตัวแพงๆนี่แหละไอ้ก้อนทองมาแบบเยอะๆนะจ๊ะอ่ะมาคูณ4จัดมาคูณ6คูณ6ดอกนี้โอ้โหจุกๆอะครับจุกๆอะไรยังไงคูณ10โอ้โหเสียดายมากเลยทุกคน คูณ10เข้าแต่ไม่ทันได้ตัวแพงไงล่ะได้แต่ตัวถูกนะอ่ะเงินรางวัลเมกะมาแล้ว 1,860 บาทกับ bet 50 บาทนะถือว่า ยังได้น้อยอยู่ มาลุ้นกันต่อมาต่อไปคูณ4คูณ4ยังไง โอ้โห เฮ้ยเอาอีก5การหมุน ลุ้นต่อไปนะจ๊ะ มาอยู่สวยๆโอ้โหก้อนทองมาเต็มนะรอบนี้นะ โอ้โห เกือบไปแล้ว เรท50 บาทนะคะ มาจองเว2นี่ ถ้าไม่มาก็คือจบเลยนะแต่ถ้ามานี่คือปังสุดๆเลยดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายท้ายพายุหรือเปล่าท้ายพายุไหมท้ายพายุหรือเปล่าท้ายพายุโอ้โห จัดมาสวยๆโอ้โหทุกคนขอซิปน้ำลายแล้วหนึ่งนะคะบอกไว้ก่อนใครไม่ถอนเดี๋ยวจะถอนแล้วบอกไว้ก่อนโอ้ยทุนมา 5,000 ตอนนี้กำไร 10,000 แล้ว โอ้พระเจ้าสุดอะ มาดิเวท50 บาทนะคะใครอยากจัดอยากตามนะถ้ามาลงคลิปเมื่อไหร่ทุกคนต้องไปจัดไปตามแล้วนะสำหรับเกมนั้นๆนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะเวท50 บาทแตกมา 10,000 และเกมนี้ไม่มีซื้อฟีเจอร์ free spin ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วได้กำไรเท่าไหร่คือ
东园一点红。
กำไรทั้งหมดเลยทุกคนไม่ต้องลงทุนซื้อ free spin ด้วยอะ่ะ มาหมุนสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วทุกคนใครสนใจอยากเล่นอยากตามนะคะอย่าลืมนะคะใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ก่อนจะจากลากันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเผื่อว่าเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะวันนี้ไม่มีอะไรมากขออนุญาตนะคะขอตัวลากันก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ